ทำไมโพสต์หนึ่งมีปุ่มแชร์ ทำไมอีกโพสต์ไม่มีปุ่มแชร์ เช็คได้ง่าย ๆนะครับ ครับสำหรับโพสต์เพื่อนที่บางทีก็เห็นปุ่มแชร์ บางทีเราก็ไม่เห็นปุ่มแชร์นะครับ หรือบางทีเฟซเรานะปุ่มแชร์หายนะวิธีที่จะทำให้เพื่อนๆนะครับ สามารถเห็นปุ่มแชร์เรานะมีขั้นตอนอย่างไรนะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันเลยนะครับ สำหรับการโพสต์ในขณะที่ก่อนโพสต์ Facebook ก็จะมีให้ตั้งรูปแบบการแชร์นะครับว่า ตั้งเป็นแบบเพื่อนสามารถเห็นหรือให้เห็นเป็นแบบสาธารณะ ทีนี้ปุ่มที่ไม่มีปุ่มแชร์นะครับ การตั้งค่าโพสต์มันจะเป็น สำหรับเพื่อนครับสำหรับเพื่อน มันจะเป็นรูปเพื่อนนะครับ รูปตัวคนแบบนี้นะ ถ้าเราตั้งโพสต์ให้เพื่อนเห็นอย่างเดียวนะครับ หรือเพื่อนของเพื่อนเห็น โพสต์นั้นจะไม่มีปุ่มแชร์ ต่อมาโพสต์ที่มีปุ่มแชร์ก็คือ โพสต์ที่ตั้งเป็น สาธารณะ มันจะมีรูปโลกแบบนี้นะ โพสต์ที่เป็นสาธารณะนะครับ จะกดปุ่มแชร์ได้ครับ จะเห็นปุ่มแชร์นะ อีกกรณีหนึ่งนะครับ ถึงเราจะตั้งเป็นแค่เพื่อนเห็น แต่โพสต์นั้นก็สามารถกดปุ่มแชร์ได้นะครับ ก็เพราะว่าเป็นโพสต์ที่เราแชร์มานะครับ โดยเจ้าของโพสต์หลักนะครับ เขาตั้งเป็นสาธารณะไว้นะครับ ตรงรูปโลกตรงนี้นะ ก็สามารถมีปุ่มแชร์ได้ครับ วิธีแก้โพสต์เดิมที่เราโพสต์ไปแล้วให้มีปุ่มแชร์นะครับ ก็เลื่อนมานะ เราต้องทำการตั้งให้เป็น สาธารณะนะครับ โดยกดที่จุด3จุดตรงนี้นะครับ นี่คือการตั้งโพสต์เก่านะครับ โพสต์ที่เราโพสต์ไปแล้ว เรามาแก้ไขความเป็นส่วนตัวนี่นะ ให้กดไปที่สาธารณะนะครับ เพื่อเป็นการเปิดปุ่มแชร์นะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นปุ่มแชร์นะ ก็กดกลับได้เลยครับ เมื่อเป็นรูปโลกแบบนี้แล้วนะครับ เพื่อนก็สามารถเห็นปุ่มแชร์ของเราครับ นี่เป็นการแก้ปัญหาโพสต์ที่เคยโพสต์ไปแล้วนะ ก็ขั้นตอนการปิดปุ่มแชร์ก็เพียงไปตั้งโพสต์ความเป็นส่วนตัวเมื่อกี้ให้เพื่อนเห็นอย่างเดียวนะครับ ก็เป็นการปิดปุ่มแชร์นะครับ ต่อมานะครับ วิธีการโพสต์ใหม่นะครับ โดยที่ตั้งให้มีปุ่มแชร์นะครับ เราก็กดไปที่ พิมพ์ข้อความที่จะโพสต์นะครับ เมื่อเราพิมพ์เรียบร้อยนะครับ เราเลื่อนมาที่ด้านบนนี้นะครับ เราจะเห็น การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะครับ กดไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วให้เราเลือกที่สาธารณะนะครับ เปิดเป็นสาธารณะ ก็คือ จะทำให้เพื่อนเราแชร์ได้นะครับ เรากดกลับนะครับ ตัวนี้สถานะส่วนตัวเราเป็นสาธารณะแล้วนะ ก็คือตรงนี้นะครับ เมื่อเราโพสต์นะครับ ปุ่มแชร์ก็จะปรากฏขึ้นนะ เราก็กดแชร์โพสต์เราได้เลยครับ ฟีดข่าวนะครับ แชร์ โพสต์มาแล้วนะครับ รูปโลกก็คือสาธารณะ เมื่อเราโพสต์ข้อความล่าสุดไปนะ ระบบ Facebook นะครับ จะจำการตั้งค่าของเราอยู่นะก็คือ เป็นสาธารณะนะครับ จะจำการตั้งค่าล่าสุดของเราไว้อยู่นะครับ เมื่อเราตั้งค่าเป็นสาธารณะนะ โพสต์ต่อไปเราก็จะตั้งเป็นสาธารณะไว้นะครับ เราสามารถมาเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นแบบเพื่อนตลอดเวลาได้นะครับ ก็วิธีการ